ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านสะกำธันวาศิลป์ โรงเรียนบ้านสะกำธันวาศิลป์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลสะกำ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2462 โดยอาศัยสุเหร่าเป็นที่เล่าเรียนชั่วคราว เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 5 ไร่ 84.8 ตารางวา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2549 จนถึงปัจจุบันได้จัดการศึกษา 1 โรงเรียน 2 ระบบ วิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ก้าวทันเทคโนโลยี มีคุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาครูสู่มืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีบุคลากรทั้งสิ้น 25 คน โดยมีนางสาวฮัสมะห์ อับดุลเลาะห์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 293 คน